5 4 3
ฮัลโหล
ครับ
ครับผมล้อเล่นล้อเล่น
เสียงก่อนนิดนึงอ่ะทั้งคู่
ครับ
fan meet ก็ถึงแล้วเป็นยังไงบ้างคะก็เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว fan meet เรา
โอ้โหตอนนี้อยู่
แฟนมีที่ญี่ปุ่นเหรอใช่ป่ะ
LOL หรือว่าที่ญี่ปุ่นครับโอ้ยมีสองอันนะ
หรือ LOL มีตอนนี้มีสอง
สอง
เนี่ย
อันติใช่
อันเลยเหรอ
มีสองอันเลย
อันไหนถึงก่อน
LOL ถึงก่อน
LOL ถึงก่อน
OL
ครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเลือกเพลงกันครับว่า
ใช่ครับ
อืม
เราจะเลือกเพลงไหนดี เพราะว่าตอนนี้มีคอนเสิร์ตเยอะมาก
อืม
Polca Journey ก็เพิ่งผ่านไปเนาะเดี๋ยวก็มีคอนเสิร์ต
เออ
F4 อีกเนาะเดี๋ยวก็มี
เออ
LOL เนาะเดี๋ยวก็ต้องแบบ เลือกเพลงกันว่าแต่ละคู่เนี่ยจะไปเป็น way ไหนของเราก็คงจะเป็นสนุกสนานเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่
อืม อืม
ใช่ครับ
ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรบ้าง
อืมช่วงนี้ได้กลับมาจับไมค์บ่อยขึ้นใช่ไหมครับ
ช่วงนี้เริ่มแล้วเริ่มตอนนี้เริ่มแบบมีคิวซ้อมมากขึ้นอะไร
เริ่มเริ่มเริ่ม
อืม
เงี้ยครับน่าจะแบบว่าบรรยากาศเก่าๆน่าจะกลับมา
ใช
อืม
ใช่
่ เมื่อต้นปีเป็นนักแสดงกลางปีเป็นนักร้อง
เออ
เออ
กลัวปลายปีเป็นนักเต้นที่สุดเลยอ่ะ
เออ
เออ
ครับ
ก็คือแบบจะหายคิดถึงแฟนๆแล้วเนาะ
ใช่ก็จะ
ก็อยากเจอครับ อยากเจอทุกคนมานานมากแล้ว
อืม
แล้วก็2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เจอผ่านแบบโซเชียลบ้าง
อืม
ผ่านแบบอีเวนต์บ้างแบบไกลๆ คราวนี้เนี่ยเราจะได้แสดงกันอย่างเต็มที่เลย แล้วก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆครับ
อืมซ้อมหนักไหมคะกับแฟนมีตในครั้งนี้
กันว่า LOL น่าจะหนักอยู่เพราะตอนนี้เห็นตารางซ้อมอะครับแบบซ้อมเกือบทุกวันอะไรเงี้ยเนาะมันแน่นด้วยแล้วก็
อืม อืม
บวกกับที่ต้องถ่ายซีรีส์ไปด้วยเพราะตอนนี้ซีรีส์ของแต่ละคนก็เริ่มจะเปิดแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมทั้งซ้อมด้วยรับงานอีเวนต์ด้วยใช่ไหมช่วงนี้เดินสายรับงานอีเวนต์ด้วย
ก็ถ้ามีว่างก็จะรับทุกอย่างครับ
รับทุกอย่าง รับทุก
<laughs> มัน
ใช่
อย่าง
ร้อนเงินเหรอยังไง
มันไม่ร้อนหรอกเธอ แต่มันถึงเวลาละ
เออ
30กว่าละ
เออ
เออมันเวลามันเหลือน้อยละ
เออ
ครับ
ก็เดินสาย
เดินสายกอบโกยหรืออะไรยังไงช่วงนี้พี่ออฟพี่การ
อืม
ก็
ถ้ามีงานก็รับใช
มีอะไรให้ทำก็ทำครับ
่
เราจะไม่เลือกว่า
อืม
เอ้ย อันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราพยายามจะทำให้ได้ทุกอย่างมากกว่า
อืมแฟนๆคาดหวังกับ fan meet ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นไหมฮะในงานนี้
น่าจะมีครับเพราะว่าครั้งนี้ก็น่าจะแบบว่างานยิ่งใหญ่ด้วยที่
เออ
อืม
Impact ด้วยอะไรเงี้ยมันก็น่าจะแบบว่ามีโชว์อะไรให้แบบว่าตื่นเต้นหลายโชว์อยู่ครับ
ใช่
อืมเซอร์ไพรส์
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะคู่เราไงยังมีแบบไบร์ทวิน
ใหญ่เลย อืม
อ่าฮะเตนิว
คิเตนิวคริสสิงห์ใช่ครับ
สิงห์แปดแปดคน
เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้แฟนๆได้หายคิดถึงไปเลยเหรอหรือยังไง
โอ้ my god ไอก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ
เออ เออ
แต่ว่าก็น่าจะใหญ่อยู่นะเพราะมันเลื่อนมาหลายรอบเหมือนกัน LOL
ใช่ใช่เธอมันเลื่อนมา2
เออ
ปีอ่ะเขาก็คงต้องทำอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่หน่อย
ใช่
มันเก็บกดก็เลยต้องเอาปล่อยงานนี้เลยใช่
เออ
ใช่มาปล่อยที่นี่เลย
ไหม
หวังว่านะ
LOL
คุ้มแน่นอนเนาะเบบีหรือว่าด้อมแฟนคลับอื่นๆที่ได้มาดู
เออ
จิกหมอนเธอเอาจริงๆก็ฟินแหละฟินฟินเรายังฟินเลย
โอ้ จิก
ซ้อมซ้อมกันเองฟิน
จริง
ซ้อมจนฟิน
กันเองปะ
ซ้อมจนฟินอ่ะเธอ โอ้โหอยากให้ดูตารางซ้อมเลยอ่ะแต่
เออ
ใช่ครับแน่น
มันเปิดโชว์ไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืมอย่างเวลาตอนเนี้ยซ้อมหนักด้วยรับงานหนักด้วยมีเวลาไปเที่ยวพักผ่อนกันไหมคะ
เออ
แต่คุณกันเขามีนะ
คุณกัน
มีไงสมมุติว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานเราสามารถเที่ยวได้หนึ่งวันก็ถือว่าเที่ยวเหมือนกัน
<laughs> เออ
ไม่ไม่ไม่ช่วงนี้การแบบว่าว่างจากการเปิดละครพอดีละครมันเลื่อนไปนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ฉันเพิ่งถ่ายแบบคืนนับดาวเสร็จ
เออ อืม อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะไป 10 Year Ticket แล้วก็กำลังจะ
อืม
Midnight Hotel
อืม
สองพร้อมกันหนึ่งคอนเสิร์ตตาย
แต่คุณกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาเวลาชวนไปกับเธอนี่ใช่ไหมล่ะ
ชวนกับออฟเออไปกับออฟ
มีแล้ว
เ
มีแล้วมีแล้ว
ค่ะ มี
ออ
แต่ยังไม่
แล้วมีแล้ว
ไปมาแล้วเหรอ
บอกว่าช่วงไหนมีแล้วมีแล้ว
มีแล้วมีแล้วนัดไปแล้วนัดไปแล้ว
อ่า นัดไปแล้ว
นะไปแล้ว
นัดกันแล้ว
อะไรครับ นัดกันแล้วครับ
นัดกันแล้ว
อ๋อ
อืมเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อย
จองยังวะ จองยัง
เดี๋ยวจองแล้วบอก
โอเคโอเคยังไม่จองยังไม่จอง
<laughs> เป็นทริปที่ไหนทะเล
เออ
มั้ง
ใช่ครับ
พี่กันต้องทะเล
เออ
เพราะคุณการเขาชอบทะเลเธอ
ใช่ชอบทะเลใช่
ที่สุด
เธอให้เขาเป็นไกด์เหรออันนี้
ให้เขาจัดทุกอย่างเลยเธอ
เป็น ที่ที่กันเคยไปแล้วเป็น
จับทะเลเหรอ
เออ
ที่ที่กันเคยไปแล้วแต่กันบอกว่าแบบปีว่าที่นี่สวย
อืม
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 ก็เลยอยากพาเขาไปที่
ใช่เดี๋ยว
ใช่
สวย
ไปครับ
แต่ว่ายังไม่ได้จองนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
จะมีถอดหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่กันเขาก็แบบนี่นะ
<laughs> ๆเออ
เขาเหรอ
อ่า
เขาน้อยชิ้นไงคุณกันอ่ะ
เขาน้อยชิ้นไง
เบาๆเบาๆเบาๆหมายถึงเสื้อผ้า
อืม เออ
หมายถึงเสื้อผ้าใส่เบาๆแต่ว่าผมก็ไม่มีอะไรให้โชว์อยู่แล้ว
เออ
อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
อืมแต่เขาไปฟิตเนสทุกวันนะเดี๋ยวนี้
เออ
ใช่ไหม
แสดงว่าเขาจะน้อยชิ้นไหมคะ
น่าจะมีบ้างเล็ก
อืม
ใช่
เออ
ใส่เป็นผ้าเตี่ยว
ๆเดี๋ยวนี้เขาชอบโชว์กล้ามเดี๋ยวนี้แบบ
เออ
เหมือนตา
แขนกุดอืม
เอาไม่รู้
คุณกันจะเป็น costume ให้คุณออฟไหมคะงานนี้
เดี๋ยวเขาน่าจะเตรียมไปครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใส่เยอะเดี๋ยวบอกให้ถอด
อืม
อ่า
เออ แต่อันนี้ถ้าเขาถอดเราสั่งให้เขาใส่ไหมคะ
หรือเขาต้องถอด
เขาฟังผมปะล่ะ
เออ
คุณว่าเขาฟังผมปะล่ะไม่มีทางไม่มีทางแน่นอน
ใช่ครับ
กี่วันไปทริปกี่วัน
อู้น่าจะ3 วันปะ
ใช่
3 วัน3
อ๋อ
วัน 2 คืนมั้งครับ
ใช่ประมาณเนี้ย
อืม
อ๋อเป็นทะเลใต้หรือยังไงฮะ
อืม
เออเป็นทะเลใต้แหละเธอเหนือไม่น่า
ตายครับ
เออ
มีใต้แหละใต้แหละ
เออ
เออแล้วก็ใส่
เออใต้ใต้
moment จิ้นฟินเนาะจะได้เห็นกันแบบเสิร์ฟให้แฟนคลับเลยไหม
ตายตาย รอดูดีกว่า
สำหรับทริปนี้
อันนี้
ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อันนี้ไปทริปสองคนเลยหรือว่ามี
อืม
อะไรนะครับ
แก๊งเพื่อนคนอื่นไปด้วย
เป็นหมื่นเป็นแสนเธอ
เธอจริงเหรอ
เป็นหมื่นเป็นแสน
สองต่อสองเหรอ
เครื่องบินกี่ลำ
เวอร์เวอร์
อ๋อเหรอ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 ไม่เยอะไม่เยอะครับไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
เออเป็นแก๊งเพื่อนนะเนาะ
ไปเฉพาะเพื่อนเพื่อนกันอืม
ถือว่าเป็นทริปแบบชาร์จแบตพักผ่อน
กระชับความสัมพันธ์
เ
ใช่
เออไปกระชับความสัมพันธ์
ออ
ไม่รู้จะได้ชาร์จแบตหรือเปล่าเหนื่อยกว่าเดิม
หน่อย ใช่ กลัวกลับมาแล้วเออพลังหายเหมือนกัน
ก็แฟนๆรอติดตามภาพจิ้นจิ้นฟินๆนะ
ครับ
ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวฝากแฟนมีตหน่อยจ้ะที่กำลังจะถึง
โอเคมันมีวันนี้เท่าไหร่นะครับอ๋อ
<laughs>
20กับ 21 สิงหาคมนี้นะครับผมกับคอนเสิร์ต
พี่ออฟ
อ๋อสองรอบเหรอ
มีวันเดียวเหรอ มีวันเดียวมีวันเดียวมีวันเดียว
พี่ออฟ ทุกคนเอาใหม่นะห้า
เออ
หนึ่งสี่สามสอง
สี่สามสองฝากแฟนมีพี่ออฟพี่กันครับ
ครับฝากด้วยนะครับ20 สิงหานี้นะครับสำหรับ
ครับ
LOL นะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดขายบัตรแล้ว
แล้วครับ
เปิดวันที่9โอเคยังครับขอโทษครับ
ใช่ใช่ เร่มแจ้ง
<laughs> ยิงิง่าย
ครับเริ่มแล้ว
แล้วเริ่มแจ้งแล้วว่ามีบัตรราคาเท่าไหร่บ้างแต่ว่าจะขายเนี่ยวันที่ 9 กรกฎาคมนี้นะครับและคอนเสิร์ตเนี่ย่จะมีวันที่
ใช
20 สิงหาคมนี้นะครับกับคอนเสิร์ต LOL
เอาใหม่ค่ะ
8 นะครับไม่ใช่ 9 9 เนี่ยคุณอาจจะไม่เหลือบัตรแล้วนะครับผมอันนี้บอกไว้แบบว่าเตือนๆเนาะ
เออ
อุ้ยนี่ขอมือ
ขอมือ
เอ
เธอหน่อ
เธอ
อ
ย
อ่ะ
ไว้คอยก็
เรียบร้อยไหมทุกคน
เรียบร้อยอินเสิร์ตเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เริ่มแล้วอินเสิร์ตนะครับขอบคุณน้องกันครับ